อะไร
วันนี้โกนหนวดเป็นไงมั่ง
มันตลกอ่ะ มันไม่ได้ อ่ะ
เฮียโกนหนวดมาแล้วเป็นไงมั่ง
มันตลก คือมันไม่เหมาะกับหน้าตัวเองอ่ะ
หน้ามันหวานไปอะไม่ได้อะ
เออแกต้องมีหนวดอ่ะมันไม่ทำมันแบ๊วไป
ไม่ใช่ไม่ตั้งใจโกนคือมันแหว่งเฮียก็เลยโกนไปเลย
ไม่เลิศอ่ะ
แต่มันโกนไปแล้ว
โอเค
แต่เดี๋ยวมันก็ขึ้น ขนมันจะไม่ขึ้นเลยเนี่ยนะมันก็ต้องขึ้น
แบบ มันไม่เข้ากับเราไง
ให้เจนดูให้เจนดูบอกพี่โกนหนวดมา
แล้วมันสายหวานพี่เจนที่แล้วบอกขอโกนหนวด
เนี่ยโกนหนวดมาเป็นไง
ขอโกนหนวดมา
อันนี้ก็เอาโกนแล้วเหรอ
เออ
อ่ะแล้วโกนทำไมอ่ะ แล้วถามทำไมวันนั้นอ่ะ
กันหนวดแล้วมันแหว่ง
การหนวดแล้วมันแหว่ง
มันก็เลยต้องโกนทิ้งเดี๋ยวรอมันขึ้นใหม่
แต่โกนไป อย่าโกนนะขอร้องจริงขอหลังอ่ะ
มันเป็นไงมันเป็นไงมันดีไหม
มันไม่ได้แบบน่าเกลียดแต่ว่า
มันดีไหม
มันแบบมันไม่ได้น่าเกลียดแต่ว่ามันแค่รู้สึกว่า มันไม่เข้ากับหน้า มันแบ๊วไป แองซี่อ่ะ
แต่มันก็ขึ้น
มันคือแองซี่อ่ะเข้าใจปะ
แค่นี้แหละ มาอวดว่าไม่มีหนวดแค่นี้แหละ
มันหน้ามันจะหวานเกินไปเดี๋ยวเป็นพระเอกแล้วทำไงอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วแค่นี้แหละแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ